สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบอนสีนะคะ บางคนก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ถ่ายไปสองสามวันก่อนแล้วทำไมมาถ่ายให้ชมบ่อยจัง เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับบอนสีสองต้นนี้ทำไมถึงอยากให้ได้ชมกันนะคะ เนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นนี้เลยค่ะ มาดูนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ มาดูนี่เลย นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้น นี่ก็คือเขากำลังจะออกดอกนะคะ ตอนนี้เป็นดอกมาแล้วนะคะ ดอกนะคะ ดูใบเขาดูโคนเขานะคะ ต้นนี้ศรีเบญจรงค์กระดูกเขียวนะคะ กอเขาใหญ่นะคะ มีใบทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะคะ กับใบเล็กๆนี่ค่ะ ใบเล็กๆ ใบเล็กๆล่าสุดที่เขาขึ้นมาใหม่ก็คือขึ้นมาแล้วแล้วก็มีดอกตามมานะคะ แต่รู้สึกว่าดอกเขาจะไม่ใหญ่นะคะ ดอกเขาจะเล็กไม่เป็นไรค่ะ เราเห็นแล้วว่าเขาเลี้ยงก้านใบของเขานะคะ เลี้ยงใบเขาก็เลยทำให้ดอกเขาไม่โตเท่าไหร่นะคะแต่ความสวยงามของเขาสวยมากเลยนะคะ ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะผ่าหัว แต่ก็ไม่กล้าผ่าหัวนะคะ ถ้าใครอยากให้บอนสีนะคะ มีดอกนะคะ ก็ต้องให้เขาสวยงามสะพรั่งแบบนี้นะคะ แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็จะออกดอกให้เรานะคะ สีแดงสดมาก ศรีเบญจรงค์ สิบเอ็ด ใบนะคะ ต้นนี้ดูความสวยงามอลังการของเขา นี่เลยมาพร้อมดอกนะคะ ใส่ตู้นี่เต็มตู้เลยนะคะ นี่ก็คือบอนสีที่เลี้ยงในตู้นะคะ เขาจะไม่ทิ้งใบ จริงๆถ้าเขาต้นโตเต็มที่เอาไว้นอกตู้ก็ได้นะคะ เขาเป็นบอนสีที่มีก้านใบแข็งแรงนะคะ ก้านใบจะสีเขียวนะคะ บอกไว้เลยนะคะ ศรีเบญจรงค์กระดูกเขียวนี่ก้านใบเขาจะสีเขียวนะคะ นี่ค่ะจะเห็นได้ชัดนะคะ ส่วนศรีเบญจรงค์กระดูกขาวนะคะ ตอนนี้ผ่าหัวละ ก้านใบก็จะเขียวอ่อนกว่านี้นะคะ ตอนนี้เขียวเข้มเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูก้านใบชัดๆนะคะ จะได้เห็นความแตกต่างนี่ พอดีถ่ายเช้าๆอาจจะมืดหน่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีหลอดสีเขียวแล้วก็ก้านใบนี่เขียวคล้ายๆหลอดเลยนะคะ ดูสังเกตต้นนี้นะคะสังเกตก้านใบก้านนี้นะคะ สีเขาจะออกเขียวประมาณนี้นะคะ นี่ของไทยแท้นะคะ ศรีเบญจรงค์กระดูกเขียวนะคะ ตอนนี้ ก็มีดอกให้เราแล้วนะคะ เอามาดูต้นถัดมานี่ วันก่อนก็ถ่ายคู่กันให้ได้ชม วันนี้ทำไมถึงมาถ่ายอีก ต้นนี้ใบก็ได้ ประมาณสิบ สิบสองใบหรือเปล่านับไปเมื่อสักครู่นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ใบล่าสุดเขาก็จะออกมาสั้นเห็นไหมคะ พอใบล่าสุดออกมาสั้น นี่ เห็นไหมคะ นี่เลย นี่คืออะไรเอ่ย ตอนแรกก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ เรามองดูบอนสีเนาะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาจะด่างมา ขาวแบบนี้เหรอ ขาวเขียวแต่มองไปมองมาอ้าวไม่ใช่นี่ เขาก็คือดอก ดอกของบอนสี ต้นนี้ก็คือเพชรเจ็ดสีนะคะ วันก่อนที่เราถ่ายให้ได้ชมนะคะว่า เขามี ใบที่ สวยแล้วก็ใบก้านใบแข็งแรงนะคะ ทีนี้เขาออกดอกมาพร้อมกัน ทำยังไงล่ะคะ ก็ต้อง รอ ทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ ทีนี้ ก็สามารถจับผสมกันได้นะคะ เดี๋ยวให้เขาโตเต็มที่ก่อน แต่สีเขาก็มีแดงเขียวนะคะ มาดูว่า ถ้าเขามีลูกออกมานี่ หน้าตาลูกเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ เขาก็เป็นบอนสี เป็นบอนสีประเภท ต้นนี้กัดสีนะคะ กัดสี พอโตเต็มที่นี่คือเขาต้องกัดสีแน่นอน แต่เพชรเจ็ดสีนี่ จริงๆเขาเป็นบอนด่างนะคะ เขาจะมีหลายสีนะคะ ด่างขาว ด่าง ส้มด่าง เหลืองก็มีนะคะ เพชรเจ็ดสี แต่ตอนนี้เขาก็จะมีแค่ ที่เห็นเห็นอยู่นี่นะคะ สองสี เป็นบอนด่างนะคะ แต่ตอนนี้เหมือน เหมือนว่าเขามีแค่สองสามสีนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ นี่แหละค่ะ ก็เลยถ่ายให้ได้ชมกันว่าทำไมถึงเอามาถ่ายอีก เพราะว่าตอนนี้เขามีดอกพร้อมกันแล้วนะคะ มาดูว่าต่อไปเราจะทำอะไรกับเขาได้บ้าง ความสวยงามสะพรั่งของเขาก็อยู่แบบนี้แหละค่ะ บอนสี ศรีเบญจรงค์กระดูกเขียวนะคะ โอ้ใบเยอะมากเลย ถ้าใส่กระถางใหญ่นะคะ ใส่กระถางใหญ่แล้วก็ใส่ดินเยอะๆวางไว้ตรงพื้นดินเลยนะคะ เขาจะมีทรงพุ่มที่ สูงใหญ่นะคะ อาจจะวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวพอเขา ออกดอกเสร็จแล้วเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ ออกมาไว้นอกตู้นะคะ ทั้งสองต้นนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ เขาโตมากแล้ว เอาเข้าในตู้นี่รู้สึกว่าจะเต็มตู้เลยนะคะ แค่สองต้นนี้มุมหนึ่งตู้กว้างก็เมตรหนึ่งนี่สองต้นนี้ก็กินไปเสี้ยวหนึ่งแล้วนะคะ ตู้ นี่แหละค่ะ ถ่ายให้ได้ชมความสวยความงาม อะไรที่แปลกใหม่นะคะว่า ทำไมเราไม่ค่อยได้เห็นดอกบอนสีนะคะ เพราะว่า พอโตนะคะ ยิ่งบอนสีต้นไหนที่มีราคาแรงๆนะคะ โตซะหน่อย ขนาดนี้คือเขามีหัวแล้วเราก็จะทำการผ่า แต่ถ้าเราไม่ผ่านะคะ เรารอเขาอีกสักหน่อย เขาก็จะให้ดอกเราแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ต้นนี้เอามา น่าจะเกือบ สิบเดือน สิบเดือนแล้วนะคะ รู้สึกว่าเอามาพฤศจิกายนหกสี่นะคะ เขายุบใบลงไปนะคะ แล้วก็ขึ้นใบมาใหม่นะคะ ไม่ได้ทำการผ่าเลยนะคะ ต้นนี้มีหลายกอหลายหน่อทีเดียว ส่วนต้นนี้ก็ น่าจะหกเดือนได้ละมั้งคะ หกเดือนแล้วล่ะ ดู แต่เขาก็โตเต็มที่ความสวยงามของเขา สวยงามมากจริงๆ นี่คือศรีเบญจรงค์กระดูกเขียวนะคะ นี่ค่ะ สวยสะพรั่งขนาดนี้ สิบเอ็ดใบนะคะ ต้นนี้ก็ใช่ย่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมี การเจริญเติบโตที่แตกต่างนะคะ ดูใบแค่นี้ก็ใบก็ แทบจะ ไม่เหมือนกันนะคะ อันนึงเม็ดสีส้ม อีกอันนึงเม็ดขาวชมพูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ถ่ายให้ได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปหน้ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆ เราจะมาถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ